เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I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 
เล่าตอนประกาศซิงสิบเอ็ดหน่อย ก็ ก็คือโดนสตาฟสั่งคนดีคนเดิมแกล้งอีกแล้ว สตาฟสั่งเข้าไป control ครูปิ่มอีกที <laughs> ก็บอกว่าเอาชื่อปูเป้กับออนไว้ท้ายๆแบบเฮ้ยสตาฟสั่งมุกมันเก่าแล้ว ตอนดีอ่ะก็ทำแบบนี้ มุกซ้ำนะคะ เปลี่ยนคนได้แล้ว
แล้วครูปิ่มมาเล่าให้ฟังครูปิ่มตอนประกาศอ่ะไม่กล้าสบตาออนเลยเว้ยคือแบบครูปิ่มแบบ มองผ่านครูแบบสงสารลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกลูกสาวทั้งสองที่โดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนประกาศพี่สตาฟด้วยมากระซิบด้วยประกาศออนกับเป้คนสุดท้ายแบบคู่คู่ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่ประกาศอะทุกคนคือตอนแรกอะแบบเหมือนพอเขาเขาประกาศสิบหกคนไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาก็อ่าแบบยินดีด้วยแบบนี่คือแบบเซมบัสึซิงเกิลที่สิบเอ็ดของ บี เอ็น เค อย่างนี้ใช่ไหมคะแบบทางนี้ก็นั่งแล้วประเด็นคือมันมันแบบมันหดหู่ยิ่งกว่าคือเพราะว่านั่งหลังสุดอะทุกคนก็จะ <laughs> ด้วยความที่นั่งหลังสุดแล้วมันแบบ คือแบบคนยืนมันก็จะแบบบังๆหน้าหน่อยแล้วมันก็จะแบบเหมือนเป็นแบบโซนมืดๆอะทุกคนก็จะแบบ แล้วแบบ อ๋อ ก็ดูแบบซิงสิบเอ็ดแบบ แล้วก็ดูฉันก็ดูคน แบบอ๋อ อ๋อ เป็นแบบเป็นอารมณ์แบบอ๋อ <laughs> คือใจอ่ะมันยังไม่แป้วทุกคนคือมันแบบมันก็แบบมันเป็นแบบมันเป็นอารมณ์อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยคือ <laughs> ทุกคนเข้าใจ feel ว่าเข้าใจ feel อ๋อป่ะ ใจมันยังไม่แป้วมันแค่แบบว่าแบบอ๋อซิงสิบเอ็ดแบบอ๋อ แบบมีหน้าใหม่เยอะเลยอะไรอย่างงี้แบบอ๋อมี ซี จี เอ็ม ด้วยแบบอ๋อ อืม เดี๋ยวทุกคนเข้าใจปะ <laughs> เข้าใจ feel ว่าแบบ มันอ๋อแบบอ๋อ แล้วคือพออ่าพอเขาเรียกชื่อแบบประกาศรายชื่อต่อใช่ไหมคะกล้องมันมากล้องมันมาที่ข้างหลังมันแบบมันเฉพาะเจาะจงมากว่ากล้องมาถ่ายปูเป้กับออนทุกคนเข้าใจปะ <laughs> คือเขาอาจจะไม่ได้ตัดมาให้เห็นแบบตอนที่เขามาถ่ายแบบมาถ่ายใกล้ๆเลยมาถ่ายแบบปูเป้กับออนใกล้ๆอีกอะแล้วแบบหันมาแบบคุณพี่คือถ้าจะถ่ายขนาดเนี้ยคือก็คือประกาศชื่อมาเลยไม่ต้องถ่ายนานแบบจะได้ไปถ่ายคนอื่นต่อ คือเขาแบบเขาก็มาถ่ายแบบเขาวิ่งมาถ่ายอะไรเขาวิ่งมาถ่ายแล้วก็แบบแล้วนี่ก็หันไปมองกับออนแบบอ่ะยังไงยังไงนี่แบบไม่ถ่ายทำไมคือถ้าถ่ายแล้วไม่ติดก็ไม่ต้องถ่าย
คือถ้าเป็นมุมมุมมุมตากล้องคือ คือแบบคือมันลุ้นสองอย่างก็คือเก็บ react กับอันนึงคือเป็น center คือกล้องมันมาจ่อแบบหนูกับเป้อยู่เนี่ยจ่อใช่ป่ะแล้วคือตอนที่ประกาศใช่ป่ะพอทุกคนประกาศมาเยอะๆแล้วอ่ะก็สิบหกคนใช่ป่ะส่วนใหญ่เราจะแบบประกาศ center แบบไม่สุดท้ายเลยก็ประกาศหมดแล้วประกาศ center ใช่ป่ะแล้วนี่ก็คือกล้องมาจ่อแล้วแล้วคือแก๊งข้างบนแบบแก๊งแก๊งเนยแบบอะไรเงี้ยก็แบบปันก็แบบหรือว่าหรือว่าอะไรเงี้ยนี่ก็แบบไม่ไม่คือฉันติดเซมก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คิดว่าเซมแบบมีสิบหกคนแล้วคือเนี่ยประกาศสิบห้าแล้วก็เหลือหนูกับเป้เว้ยแล้วก็ไข่มุกตรงเนี้ยคือเป็น feel แบบ เจอมันต้องเป็นฉันสักคนที่ติดสิบหกแล้วมันจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนี่หรือว่าฉันหลุดวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคือแบบเขาบอกสิบหกไม่พอแล้วสิบหกเป็นประกาศคนอื่นใช่แล้วนี่แบบ <laughs> แล้วนี่กับเป้คือแบบตอนแรกคิดว่าไม่ฉันก็เธอไม่ฉันก็เธอปรากฏอ้าวไม่ใช่ทั้งคู่เนี่ยแบบเอาละเอาละหนึ่งเขาบอกว่าโอ๊ยเซมสิบหกคนไม่พองั้นคนที่สิบเจ็ดละกันอะไรอย่างเงี้ยที่ครูปิ่มประกาศแล้วแบบโอเคทุกคนก็โอเคเซมไม่ยี่สิบเอ็ดก็สามสิบสองแหละคราวนี้พอสามสิบสองก็มีเพลงเดียวก็คือไซโยนาระ
กล้องโป๊ะ <laughs> คือกล้องใช่คือตากล้องอะตั้งใจวิ่งมาจริงๆทุกคน <laughs> แล้วก็แบบคือนั่งกับออนก็แบบคุณพี่ถ้าไม่ติดอะแบบถ่ายขนาดนี้ต้องติดแล้วนะถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องถ่ายไปถ่ายคนอื่นค่ะมีกล้องมารู้เลยใช่ <laughs> แต่ก็แบบแต่ก็ก็ลุ้นก็รู้ว่าแบบเอาเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่เอานี่มันกี่คนแล้วเยอะแล้วนะเยอะแล้วแบบชื่อฉันยังไม่มาอีกแล้วแล้วกล้องก็ถ่ายกล้องก็ถ่ายไม่หยุดแล้วแบบ ครูก็ไม่ประกาศชื่อฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจป่ะก็แบบเอายังไงยังไง <laughs> จะเอายังไงหรือยังไง center ไหมถ่ายขนาดนี้
แล้วก็ตอนที่ประกาศเซมสามสิบสองก็คือ feel แบบ <gasps> คือ มาพอรู้ว่าเป็นสามสองเออมาเมื่อไหร่ก็มาละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือใจหาย ใจหายอะไรเงี้ยเอาจริงทุกครั้งที่ประกาศเซมหนูก็ตื่นเต้นเหอะอะไรอย่างงี้แล้วคือกล้องอ่ะมันก็มาจ่อแล้วจ่อแบบจ่อเลยจ่อแบบจ่อหน้าเลยแล้วคือหนูน้ำตาไหลเว้ยน้ำตาไหลคือแบบมันเจ็บใจแล้วเกิดฉันไม่ติดอ่ะเออแล้วคือแบบ <laughs> น้ำตาไหลหรือว่าฉันไม่ติดอ่ะเราคือเพื่อนดีเพื่อนติดเราก็ดีใจแต่เราก็แต่เราก็น้ำตาไหลอ่ะทุกคนไอ้ยพูดแล้วแบบซึ้ง แล้วคือแบบเพื่อนติดแล้วฉันล่ะอะไรอ่ะแล้วฉันล่ะ <laughs> ไอ้ความใครจะแกล้งฉันจริงๆหรอซึ่งแกล้งจริงทุกคน
เออแอนทำจุกๆคือตอนนั้นคิดแล้วนะโอ้โหถ่ายขนาดนี้ฉันต้อง center แล้วนะคือคือคือแบบเขาถ่ายนานมากจริงๆทุกคนถ่ายแบบถ่ายแบบจงใจถ่ายอ่ะเออแบบไม่ได้ถ่ายแบบแต่ก็ไม่ได้ถ่ายแบบเอ้ยเก็บบรรยากาศโดยรวม เป็นแบบปูเป้-อรโฟกัส <laughs> รู้ไหมว่าจะประกาศเซมวันนั้นไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยคือเหมือนตอนแรกอ่ะเขาแค่แบบเรียกรวมคุยแบบนู่นนั่นนี่ตามประสาแบบว่าเออแบบเราไม่ได้รวมตัวกันนานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สักแป๊บก็แบบอ่ามีเรื่องประกาศอะไรอย่างงี้สตาฟสั่งไม่นัดตากล้องก่อนอ่ะใช่สตาฟสั่งไม่นัดตากล้องก่อนนี่ก็ไปถามสตาฟสั่งว่าสตาฟสั่งค่ะมันยังไงคะเปลี่ยนคนไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> สตาฟซังค่ะมุกมันซ้ำตอนดีอ่ะสตาฟซังว่าชื่อแบบเปเป้กับออนไปไว้ท้ายเหมือนกันสตาฟซังก็บอกว่าคนอื่นมันไม่สนุกเท่าเป้ออน
แกงคือเขาชอบแกงเขาบอกแฟนคลับทั้งเป้และออนด้วยเหมือนเขาไปตามส่องมาเหมือนกันว่าแบบแกงเป้กับออนอ่ะสนุกสุดใน บี เอ็น เค แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกงแฟนคลับ <laughs> แต่แฟนคลับไม่สนุกด้วยหนูรู้ไม่สนุกเพราะตอนนั้นหนูก็ไม่สนุกแล้วคือกล้องมันก็แพนอย่างเงี้ยใช่ปะหนูบอกว่าเธอไม่มีคอนเทนต์ไม่ต้องถ่ายคือหันไปกล้องแล้วคือน้ำตาไหลใช่ปะ <laughs> ถ้าไม่มีคอนเทนต์ไม่ต้องถ่าย ก็ทำได้ไง <laughs> เขาน่าจะตัดโซนนั้นมาตลกมาก
คนอื่นมันไม่ได้คอนเทนต์เท่าเปกับออนเนี่ยว่าเฮ้ยสตาฟซังเขากดเกลียดอะไรเราอะ
เออก็เป็นคนที่น่าแกล้งจริงๆเป็นแบบพวกอัตราสูงๆทั้งหลายโดนโดนเจเจมันต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวเป้เมื่อยไงเลยให้ยืนที่หลังขอบคุณค่ะขอบคุณซีนเยอะอยู่นะเป้พี่พี่ตากล้องหายชอบไหม อ๋อเขาไม่ได้โป๊แต่เขาแบบหายตามให้เรา เธอโดนบังอยู่ข้างหลังไงเขาเลยยกกล้องให้ตัวนึง มีอะไรส่วนตัวมาสตาฟซังจริงสตาฟซังมีอะไรส่วนตัวก็มาตัวตัวอย่าแบบกลั่นแกล้งกันทางอ้อม
เออคือแบบโดนแกล้งอ่ะแล้วฟอร์จูนก็มาปลอบเอออะไรอย่างงี้ทุกคนก็แบบไม่เป็นไรมันต้องชื่อเองมาเว้ยมันต้องชื่อมาอะไรแล้วพอหนูมาใช่พอหนูชื่อหนูมาแหละเป้อะเป็นคนสุดท้ายที่ที่เป็นตัวเก่งแล้วคือเป้ต้องมาด้วยคือเป้คือแบบเป้ก็มาดีใจแทนพัชนันว่าแบบอยู่เต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยู่แต่อยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ทูขึ้นสตาฟซัง <laughs> อย่าด่าเขาเลยทุกคนสตาฟซังเขาทำงานหนักอะ
เขาแกล้งหนูเขาแค้นแหละเขาแค้นเคืองต้องวางแผนกับเป้แล้วจะจะแกล้งอะไรสตาฟดิแกล้งทั้งหมดเลยชอบแกล้งหนูกันนักหน่อยหน่อย
แฟนคลับร้องไห้นะตอนนั้นอุ้ยทุกคนไม่เป็นไรนะไม่ร้องนะคะเอาไปสู้เซตให้เลย เอามีหลายสีเลยอะ เซตนะเซต เห็นชุดเซมหรือยังยังเลยยังไม่เห็นชุดเซมเลยค่ะ ไงมาสตาฟโอ้ย save สตาฟซังนะคะอย่าตั้งกระทู้ด่าสตาฟซังนะ เพราะว่าสตาฟซังเขาแบบเป็นแบบช่วงเป็นเพื่อนเล่นไม่ใช่เขาแบบเป็นสตาฟซังอะเนาะแต่ก็ชอบไปเล่นด้วย ก็เลยโดนเล่นกลับ คนนั้นคือตัวหดลงเรื่อยๆตัวเหลือแค่นี้
เป้ก็คือแบบ น้อยอะแล้วคือพี่หันหนูหันไปหาพี่สตาฟเป็นคนไหนพี่สตาฟหน้าแบบ อยู่อย่างเงี้ย
พอเกินพอเกินสิบหกคนรู้เพลงเลยเปล่าตอนเกินสิบหกคนน่ะคือเขายังไม่ได้บอกว่ามันจะมีสามสิบสองคนใช่ไหมคะคือเขาก็แบบประกาศไปเรื่อยๆเลยแล้วก็คือจริงๆก็เดาค่ะแล้วก็คาดหวังว่ามันน่าจะเป็นซิงเกิลหน้าร้อนเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายไอ้ photo set ปฏิทินพูแวร์ไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมันต้องมาแล้วซิงเกิลหน้าร้อนมันต้องมาแบบมันต้องต่อยอดมันจะทิ้งหายตายจากไปแค่นั้นไม่ได้ ก็คาดหวังว่ามันจะเป็นซิงเกิลหน้าร้อน แล้วพออาประกาศมีสามสิบสองคนปุ๊บเอามันก็มีอยู่ไม่กี่เพลงที่มันเป็นซิงเกิลหน้าร้อนใช่ไหมคะแล้วพอประกาศ center มีสี่คนอ่ะมันมีอยู่เพลงเดียวทุกคน มันมีอยู่เพลงเดียวที่มี center สี่คนก็รู้เลย แต่จริงๆส่วนตัวชอบมานาสโนซากุกับโพนิเทลชอบมากกว่า แต่ก็ไซโยนาระเขาก็น่ารัก <laughs> แต่ชอบมานาซึโนซากุมากกว่า
แล้วก็แบบในในใน วี ที อาร์ ประกาศเซมใช่ป่ะที่เหมือนแบบเรียงเลขมันอันนี้มันไม่เกี่ยวกับ ranking อันดับอะไรใดๆทั้งสิ้นคือเขาแค่นับคนว่ามันครบสามสิบสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็แกล้งแฟนคลับด้วยเห็นไหมเขาไม่ขยับหนูขึ้นมาเขาประกาศไล่ตามอะไรเงี้ย
อยากได้ชุดเซมแบบไหนพี่เป้อยากได้กระโปรงฟูๆพองๆเป็นไอดอลไอดอลไอดอล
ตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มแบบเปลี่ยนสีผมรู้เนื้อเพลงไทยแล้วค่ะรู้
center spoil มาแล้วว่าชุดเซมสีขาวแบบไม่ชี อ่ะ ได้เลย เป็นสีขาวแบบไม่ชีเลยนะ
รู้สีชุดเซมแล้วบางแต่บางคนยังไม่รู้นะ <laughs> ที่รู้เพราะแบบหนูไปถามไปถามว่าเอ๊ะหนูทำผมสีอะไรดีตอนแรกอยากทำสีแดงเป็นแอเรียลอะไรอย่างเงี้ยเออก็มันดูเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยปรากฏพี่เขาบอกอ่ะชุดเซมสีนี้ลูกนี่ก็เอ้า แต่สีแดงก็ได้อยู่เนาะก็ก็อาจจะน่ารักมั้ง
เป็นสีขาวแบบไม่ชีเลยนะ ก็คือวงแม่ชีไม่เกินจริงแล้ว บี เอ็น เค นะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอป Application.